สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องอายและน้องตองนะคะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำผู้ที่จะมาใช้บริการทางโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะว่า เมื่อมาแล้วเนี่ยมาแล้วต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ถึงจะมาแล้วเนี่ยไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาสมาแล้วก็ได้ตรวจมาแล้วได้รักษานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำทุกท่านกันค่ะสำหรับคำแนะนำแรกนะคะก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะ การเตรียมความพร้อมเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะมาโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องเตรียม ตัวทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ เตรียมตัวทางด้านร่างกายคือ การที่ อาจจะมีการได้ตรวจเลือดอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีการงดน้ำงดอาหารนะคะ มาจากบ้านนะคะ อย่างเช่นกรณีของการตรวจเบาหวานตรวจไขมันหรือ ที่คุณหมอแจ้งไว้นะคะ ว่าจะต้องตรวจเลือด ก็อาจจะต้อง งดน้ำงดอาหารมาก่อนนะคะ แล้วก็ การเตรียมความพร้อมด้านจิตใจนะคะ ก็คือด้วยโรงพยาบาลอุดรธานีของเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งก็มีผู้ที่มาใช้บริการเนี่ย จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ จึงอาจจะทำให้เวลาเนี่ย ใช้ระยะเวลานานในการใช้บริการนะคะ แต่ยังไงแล้วเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สำหรับการเตรียมตัวขั้นต่อไปนะคะ ก็คือการเตรียมตัวด้านสิ่งของนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำทุกท่านนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ทุกท่านต้องนำมาด้วยนะคะ หากมี มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไปค่ะเป็น ยารักษาโรคนะคะ ยาประจำตัวของผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวก็ให้นำมาด้วยนะคะ ต่อไปก็คือถุงผ้าค่ะ ช่วยกันลดขยะช่วยกันนะคะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ และก็สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือแมสค่ะ ให้ ทุกท่านนะคะ ก็อยู่ในช่วงตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ใส่แมส ไปในที่สาธารณะนะคะ เพื่อลดการรับและแพร่เชื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องของเอกสารนะคะ เอกสาร ก็มีอยู่แค่ง่ายๆนะคะ ก็คือใบส่งตัวนั่นเองค่ะ ใบส่งตัวที่ได้รับมานะคะ และก็ที่สำคัญนะคะใบส่งตัวที่นำมานะคะจะต้องไม่หมดอายุนะคะแล้วก็ทุกท่านต้องมาให้ตรงกับนัดด้วยค่ะ จะรู้ได้ยังไงนะคะว่า ใบส่งตัวนั้นหมดอายุหรือยังนะคะก็คือให้สังเกตบริเวณมุมซ้ายล่างของหน้ากระดาษนะคะก็คือจะมีวันหมดอายุแจ้งอยู่ค่ะ ก็ต้องทุกท่านนะคะก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะว่า ใบส่งตัวนั้นหมดอายุหรือยังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแล้วใบส่งตัวนั้นหมดอายุแล้วนะคะก็ต้องเสียเวลาเสียเงินเพื่อไปทำ ใบนัดใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะก็คือเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสำหรับผู้ที่มีบัตรผู้พิการนะคะ ก็คือเป็นเปรียบเสมือนบัตร VIP เลยเนาะไปยื่นที่สามารถไปยื่นที่โรงพยาบาล ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศได้เลยนะคะไม่ต้องมีใบส่งตัวค่ะ
เมื่อได้ทราบถึงการเตรียมตัวคร่าวๆจากคุณอายไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะสิ่งสำคัญเลยที่ทุกท่านควรทราบเลยก็คือ แผนกตรวจต่างๆของโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ จะเปิดให้บริการในเวลา 6 โมงเช้านั่นเองค่ะ ก็อยากขอแนะนำพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะว่า ถ้ามารอก่อนเวลาเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะทำให้เสียเวลาโดยใช่เหตุได้ค่ะ แต่ถึงยังไงนะคะทางโรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยในเหตุฉุกเฉินหรือผู้ป่วยหนักนะคะ ทางโรงพยาบาลก็เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราได้ทราบถึงเวลาเปิดของโรงพยาบาลอุดรธานีแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการล้างมือด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่ทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมไว้ให้นั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ค่ะ ซึ่งจุดแรกนะคะ เมื่อเรามาถึงโรงพยาบาล แล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะได้พบก็คือจุดคัดกรองนั่นเองค่ะ ในจุดนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ เพื่อตรวจวัดว่าคนไหนมีอุณหภูมิเกินกำหนดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้อควรปฏิบัติเลยก็คือการถอดหมวกแล้วก็ผ้าโพกศีรษะนะคะ ให้ถอดออกนะคะ เพื่อที่เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยจะได้มี การทำงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะคะ สำหรับในกรณีที่ผู้ป่วยเดินได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ สามารถไปกดบัตรคิวได้ที่ตู้สีชมพูได้เลยค่ะ เมื่อไปถึงนะคะ ก็สามารถยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ดูแลตู้นะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่เนาะที่ ที่ประจำอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะกดบัตรคิวให้ท่านได้เลยค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยใหม่นะคะ ผู้ป่วยต้องไปกรอกประวัติเพื่อทำบัตรก่อนนะคะ จากนั้นให้ไปที่จุดประชาสัมพันธ์ค่ะ จะมีพยาบาลนะคะ คอยสอบถามอาการ แล้วก็ส่งไปที่แผนกตรวจต่างๆนะคะ แล้วก็เมื่อเราได้ทราบถึงแผนกตรวจแล้วนะคะ แล้วก็ได้บัตรคิวแล้ว เราสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ต้องปฏิบัติเลยก็คือการชั่งน้ำหนักแล้วก็การวัดความดันค่ะ เพื่อที่การตรวจรักษาจะได้เป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
และกรณีของผู้ป่วยที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ก็เราจะมีจุดบริการที่อยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินนั่นเองค่ะ เมื่อข้อควรปฏิบัตินะคะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ญาติค่ะควรจะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าต้องการใช้รถนั่งหรือเปลนอนนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะนำไปรับผู้ป่วยลงมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีพยาบาลค่ะ มาตรวจดูอาการนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในภาวะฉุกเฉินหรือไม่นะคะ ถ้าอยู่ในภาวะฉุกเฉินก็จะต้องถูกส่งตัวเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินทันทีค่ะ เพื่อการได้รับการรักษาที่ รวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนั่นเองนะคะ จากที่เราได้ แนะนำทุกท่านมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือสิ่งสำคัญของการมาใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านสิ่งของต่างๆ แล้วก็เอกสารต่างๆด้วยนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการเตรียมความพร้อมที่ดีเนี่ย เมื่อเรามา ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ย ในวันนั้นนะคะที่เรามาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสไปฟรีๆโดยไม่ได้รับการรักษานั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคำแนะนำดีๆวันนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะมาแนะนำ ความรู้อะไรดีๆให้ทุกท่านนะคะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะคะ